สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมารับชมเหรียญหลวงพ่อเกิด วัดสะพานรุ่นแรก เนื้อทองแดง ซึ่งเป็นเหรียญเบอร์หนึ่งของจังหวัดนครนายก เหรียญนี้ ซึ่งเป็นเหรียญที่สวยมากและผ่านการใช้แค่นิดเดียวจริงๆ ผมจะพาเพื่อนๆไปรับชมจุดต่างๆที่ผมใช้ดูเหรียญนี้กันว่าเป็นอย่างไร เชิญรับชมครับ อย่างแรกผมอยากให้เพื่อนๆได้ดู ในดวงตาของหลวงพ่อ ช่างจะแกะได้คมลึก มีมิติมาก และในตาจะเป็นเม็ดกลมๆคมๆ ซึ่งช่างฝีมือสุดยอดจริงๆในการแกะเหรียญนี้ แกะได้เหมือนกับท่านยังมีชีวิตอยู่เลย ผมจะให้ดูเปลือกตาบนของหลวงพ่อฝั่งนี้ จะแทงลงมาแหลมๆสองชั้น นี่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 สองชั้นเลย ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน และบนคิ้วของหลวงพ่อ ก็จะมีเส้นแตะคมๆตรงนี้หนึ่งเส้น และฝั่งนี้ก็มีอีกหนึ่งเส้น และเส้นหน้าผากติดคมชัด และเส้นเกศาของท่านก็แกะได้คมมาก เป็นเม็ดๆ มีมิติมากในการแกะเหรียญนี้ ดูความคมของเส้นเกศาของท่าน บอกเลยว่าคมจริงๆ และผมจะไล่ลงมาดูเส้นคอของหลวงพ่อ นี่จะคมมากเส้นนี้ และเส้นฝั่งนี้ก็พลิ้วไหวอย่างกับสายน้ำเลย นี่คือธรรมชาติของการแกะพระจริงๆ การพลิ้วไหวไม่แข็งกระด้าง และผมจะให้ดู ที่ร่องบ่าของหลวงพ่อจะมีเส้นคมๆตรงนี้หนึ่งเส้น และบนหัวไหล่ของหลวงพ่อจะมีเส้นขนแมววิ่งทะแยงขึ้นไปอยู่สองสามเส้นด้วย คมมาก บอกเลยว่าคมมากจริงๆ และผมจะให้เพื่อนๆได้ดู ตรงเส้นสังกติที่เชื่อมมายังคอหลวงพ่อ จะมีเส้นแตะคมๆสองเส้นวิ่งมาบรรจบกัน เส้นนี้บอกเลยว่าคมมาก และคมจริงๆ นี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะตะแคงให้ดู นี่ บอกเลยว่าคมมาก ยังกับปลายเข็มเลย และบนสังกติฝั่งนี้ก็ไม่เสมอกันนะ เพื่อนๆดูให้ดี และเดี๋ยวผมจะไล่ให้เพื่อนๆได้ดูตัวหนังสือ ตรงพอพาน ระหว่างพอพานกับรอเรือ จะมีเนื้อเกินอยู่ก้อนหนึ่งด้วย ตรงนี้เลย หนึ่งก้อน และระหว่างรอเรือกับสระอาจะมีเส้นขีดเล็กๆตรงนี้หนึ่งขีด และตรงกลางของเรือ จะมีการเก็บพลาดเป็นวงกลม ตรงนี้หนึ่งเส้นด้วย เพื่อนๆจดจำไว้ดีๆและคำว่าอุปัชฌาย์ ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆสระอุหนึ่งเส้นด้วย และตรงที่หัวของอ่างจะมีเนื้อเกินแตะออกมาตรงนี้นิดหนึ่งด้วย และผมจะดูเส้นขนแมว ใต้ตัวหนังสือ จะมีเส้นขนแมวหลายเส้น ซึ่งเป็นเส้นที่คมมาก ธรรมชาติแบบนี้เก๊ทำไม่ได้แน่นอน และตัวนอนเนน ตัวนอนเนนก็จะมีการแกะ ที่หัวของนอนเนนตรงนี้ นี่นี่นี่ เพื่อนๆเห็นไหม ที่ปลายของนอนเนนจะมีหลุมยุบอยู่ตรงกลาง ที่หัวของนอนเนน ตรงนี้ หนึ่งจุดด้วยและตัวหนังสือก็คมตึงเป็นพิเศษ นี่นี่ และจุดต่อไปที่ผมจะให้ดู ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้ดู ตรงหัวของนอหนู จะมีติ่งเนื้อเกินเล็กๆขึ้นมานิดหนึ่งด้วย อยากให้เพื่อนๆจดจำไว้ดี อืม นี่ ดูเส้นจีวรที่บนหัวของพอพาน และสระอยากคมมากตรงนี้ นี่ที่ปลายสระจะ แลบลงมาตรงนี้ซึ่งเป็นเส้นที่คมมาก และจุดที่หน้าเหรียญผมอยากให้เพื่อนๆได้ดูตรงเม็ดไข่ปลา รอบๆของหลวงพ่อ ถ้าท่านจะแข่งดูให้ดี บนเม็ดไข่ปลาจะมีปุ่มเล็กๆขึ้นมาทุกปุ่มด้วย นี่นี่ เดี๋ยวผมย้ายให้ดู คล้ายๆเป็นจุกขึ้นมา เสียดายที่ลงกล้องไม่ได้ นี่นี่นี่ เพื่อนๆเห็นไหม ทุกปุ่มเลยจะคล้ายๆเป็นหัวจุกขึ้นมา และการปั๊มกระแทก ท่านเห็นรอยครูดเหล่านี้ไหม นี่แหละ การปั๊มกระแทก จะครูดลงไปเป็นเส้นๆและคม ผมบอกเลยว่าคมมาก นี่ มีบางจุด และสุดท้ายผมอยากให้เพื่อนๆได้ดูที่คอเหรียญจะมีเนื้อเป็นกระเจะกระเจะนิดหนึ่ง ซึ่งผมดูแล้วมีแทบจะทุกเหรียญ ไม่มีเหรียญไหนที่ไม่มี เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูด้านหลัง นี่ จุดที่หนึ่ง ผมอยากให้เพื่อนๆได้ดู ในตัว หนังสือตัวนี้ที่คล้ายๆยอผู้หญิง ตรงนี้ จะมีเส้นแตะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นี่ อืม นี่เลย จะมีเส้นแตะ มือไม่นิ่ง ซูมเยอะเกินไป นี่นี่นี่ ผมจะให้ดู อืม ผมให้ดูจุดนี้กัน โอ้โห เบลอมาก นี่ และตามตัวหนังสือตัวยันต่างๆ ก็จะมีติ่งเนื้อเกินในการแกะ ซึ่งเราสามารถดูได้นี่การซับซ้อนของยันคมๆที่ตัวนะ นี่ นี่ และผมจะให้เพื่อนๆได้ดูที่ยันตัวล่าง จะมีเส้นไข่ปลา จะเส้นแตะนิดหนึ่ง วิ่งตรงนี้ด้วย คล้ายๆเส้นปลา และความคมของยันก็มีมิติมีความคมมาก เป็นเหลี่ยมเป็นสันคมจริงๆ นี่นี่ผมอยากให้เพื่อนๆได้ดูความคมของยันแต่ละตัว อืมถ้าเราส่องดีๆพื้นผิวจะขรุขระนิดหน่อย เพราะเป็นการรีดโลหะที่ยังไม่ทันสมัย และหูเหรียญ หูเหรียญอย่าปิ้นเยอะปิ้นน้อยผมไม่ขอแนะนำเพราะเหรียญเก๊ก็ทำได้ อันนี้อยู่ที่ความคมของตัวต่อหูเหรียญ ถ้าตัวต่อไม่ค่อยคมหูก็จะปิ้นเยอะหน่อย ถ้าตัวต่อคมหูก็จะปิ้นน้อยหน่อย เราต้องหัดสังเกตธรรมชาติโดยรวมให้ดี ส่วนวันนี้ผมก็มีสาระดีๆ มาฝากพวกท่าน เพียงเท่านี้ หากว่าชอบให้กดไลค์ หากว่าใช่ให้กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดสาระดีๆในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ